สำหรับท่านที่เกิดปีกุลนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะสับไพ่ให้ละเอียดนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีกุล ท่านที่เกิดปีกุลเนี่ยท่านทราบไหมท่านเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีความเป็นเศรษฐีเนี่ยมาตั้งแต่เกิดเลยนะท่านที่เกิดปีกุลเนี่ยอาจารย์สับไพ่ละเอียดพอแล้วนะคะ โอ้โหตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเก่งมีความสามารถฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศท่านที่เกิดปีกุลนะ โอ้โหมีชื่อเสียงมาตั้งแต่เกิดเลยทีเดียวค่ะ นะคะหากท่านหยิบจับธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือธุรกิจใดๆก็ตามที่ท่านกำลังจับอยู่ช่วงนี้เกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากๆและมักได้รับการต้อนรับผลักดันสนับสนุนจากเครือญาติพี่น้องเนี่ยอย่างดียิ่งท่านใดทำธุรกิจกงสีนะสำหรับปีนี้ดีเลิศเยี่ยมยอดมากๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมการบริหารจัดการของท่านผู้ชมเป็นไปตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z เลยทีเดียวนะดังนั้นท่านที่เกิดปีกุลเนี่ยนะคอยนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูอาจารย์ค่ะ ไปเก็บเกี่ยวค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบระเบียบมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลเมื่อใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงแล้วนะคะท่านที่เกิดปีกุลอย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะโอ้โหดวงดีมากไพ่ใบนี้บอกเลยว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นตลอดกาลเลยทีเดียวนะในไพ่ยังบอกอีกนิดนึงนะคะมีโอกาสไปกราบนมัสการนะคะองค์พญานาคจะดีมากๆเลยสำหรับท่านผู้ชมนะคะรวมทั้งท้าววิรูปักษ์ด้วยนะคะ Merry Christmas and Happy New Year.